เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัดที่ 5.3 ในข้อที่ 2 นะครับ โจทย์บอกว่าให้เราแยกตัวประกอบพหุนามต่อไปนี้คล้ายๆเดิมเลยนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 10 ข้อ ในแบบฝึกหัดที่ 5.3 ในข้อที่ 1 เราได้ทำรูปแบบกำลังสองสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นเลข 1 นะครับ แต่ว่าในข้อ 2 ย่อยตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองมันจะกลายเป็นเลขอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่เลข 1ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะทำยังไง ทบทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งสุดท้ายละ หน้ากำลังสองบวกอยู่กับ 2 หน้าหลังนะครับบวกอยู่กับหลังกำลังสองสามารถแยกตัวประกอบกลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง แล้วก็หน้าลบหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกอยู่กับหลังกำลังสองนะครับแยกตัวประกอบกลายเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เริ่มต้นด้วยข้อที่ 1 เลยนะครับ ข้อที่ 1 เราต้องมองเลขต้องมองตัวด้านหน้าแล้วนะครับ หน้าเนี่ยมันไม่ใช่ x แต่ว่ามันคือ 3x ค่อยๆดูนะครับ หน้าคือ 3x ทั้งหมดยกกำลังสองสมบัติของเลขยกกำลังเนี่ยสามารถกระจายเข้าไปได้นะกลายเป็น 9 ถูกไหมครับ มันคือ 3กำลังสองคูณ x กำลังสอง3กำลังสองก็คือ 9x กำลังสองนะครับ 3x กำลังสองคือ 9x กำลังสองตรงนี้นะครับ ต่อไปบวกอยู่กับ 2 หน้าหลังนะครับ2เท่าของหน้าหลังหน้าคือ 3x นะครับ2คูณ 3x กลายเป็น 6x 6x ควรคูณด้วยอะไรดีครับ ที่ทำให้กลายเป็น 30 ก็ต้องกลายเป็น6คูณ5ได้ 30 นะครับ ก็ต้องคูณด้วย 5 เข้าไป หลังก็จะกลายเป็นเลข 5 นะครับ ซึ่ง 5กำลังสองก็กลายเป็น 25 พอดี หน้าคือ 3x หลังคือ 5 หน้าบวกหลังนะครับ ก็คือ 3x บวก5นะครับ จริงๆพี่ควรใช้สีแดงนะ มันคือ 3x บวก5นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ได้แล้ว การแยกตัวประกอบในข้อที่ 1 2 ครับ 16 16 มันคือ 4 ยกกำลัง2เพราะนั้นหน้าก็คือ 4x ทั้งหมดยกกำลัง2บวกอยู่กับ 2 หน้าหลัง2คูณ 4x คูณ2คูณ 4x คูณอะไรดีครับ เพื่อให้กลายเป็น 56 8 7 56 ก็ต้องคูณอยู่กับ 7 นะครับ ซึ่ง 7กำลัง2ก็กลายเป็น 49 พอดีนะ นั่นคือ 4x พี่ลืมอีกแล้วนะครับ เอาใหม่ มันต้องเป็น 4x บวก 7 ใช่ไหมครับ ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเอง ต่อไปครับ 49 คือ 7กำลัง2เพราะนั้นก้อนนี้ก็จะกลายเป็น 7x ทั้งหมดยกกำลัง2หน้าคือ 7x บวก 2 หน้าหลังก็คือ2คูณ 7x นะครับ กลายเป็น 14x 14x คูณ 3 ก็จะกลายเป็น 42x พอดีนะครับ บวก 3กำลัง2กลายเป็น 9 ก็คือหลังกำลัง2นะครับ ก็กลายเป็น 7x บวก 3 ทั้งหมดกำลัง2นั่นเอง 100 คือ 10กำลัง2เพราะฉะนั้น หน้าคือ 10x บวก2หน้าหลังคือ2คูณอยู่กับ 10x 20x มาเรียบร้อยนะครับ 20x คูณอะไรกลายเป็น220คูณอยู่กับ11พอดี ซึ่ง11กำลัง2ก็กลายเป็น121นะครับรวมกันก็กลายเป็น 10x บวก11ทั้งหมดยกกำลัง2ลุยต่อไปนะครับข้อที่5หน้าคืออะไรดีครับ81คือ9กำลัง2ก็กลายเป็น 9x ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเอง บวกอยู่กับ2หน้าหลังคือ2คูณ 9x รวมกันกลายเป็น18ละนะครับ18คูณอะไรกลายเป็น360 18คูณ20 20กำลัง2นะครับก็กลายเป็น400เพราะนั้นก้อนนี้ก็แยกออกมากลายเป็น 9x บวก20ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยลองทำแบบนี้นะครับพอไหวไหม ไปต่อนะครับข้อ6ถึงข้อ10คล้ายๆเดิมเลยแต่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นอะไร หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองพี่รู้ได้ไงครับเพราะว่า สัมประสิทธิ์ของพจน์หน้า x เป็นค่าติดลบเห็นป่ะ ก้อนนี้สัมประสิทธิ์เป็นค่าบวก นะครับ หน้าคือ 2x ใช่ไหมครับเพราะว่า4คือ2กำลัง2ต่อไปลบ2หน้าหลังคือลบ2คูณอยู่กับ 2x ลบ 4x คูณอะไรกลายเป็นลบ6ลบ 36x ก็ต้องคูณอยู่กับ9ซึ่ง9กำลัง2ก็กลายเป็น81ถูกต้องนะครับรวมกันมีหน้าคือ 2x หลังก็คือ9นะครับ เครื่องหมายตรงกลาง กลายเป็นค่าติดลบ49คือ7กำลัง2เพราะนั้นก้อนนี้กลายเป็น 7y ทั้งหมดยกกำลัง2ไปเลยลบ2หน้าหลังคือลบ2คูณ 7x รวมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ14คูณกันให้ได้70ก็ต้องคูณอยู่กับเลข5ก้อนนี้5กำลัง2ก็กลายเป็น25นะครับรวมกันก็กลายเป็น 7y ลบ5ทั้งหมดกำลัง2 64คือ8ยกกำลัง2กลายเป็น 8x ขอโทษทีเป็น 8y นะครับ กำลัง2ลบอยู่กับ2เท่าของ 8y บวกอยู่กับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคูณยากเนี่ยเราอาจจะแอบมองด้านหลังซะหน่อย121คือ11กำลัง2ใช่ไหมเพราะนั้นก้อนนี้ก็น่าจะคูณด้วย11นะครับ ไหนลองคูณสักหน่อย16คูณ11กลายเป็น176จริงไหมก็ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นก้อนนี้ก็ สามารถจัดรูปกลายเป็น 8y ลบ11ทั้งหมดยกกำลัง2ได้ เรียบร้อยเลย ต่อไปครับ81คือ9กำลัง2ก็กลายเป็น 9x อันนี้คือหน้า ต่อไปลบ2หน้าหลังคือลบ2คูณ 9x 18ไปแล้วนะครับคูณอยู่กับ10บวกด้วย10กำลัง2กลายเป็น100พอดีเป๊ะนะครับ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น 9x ลบ10 ทั้งหมดยกกำลัง2 225 คือ 15กำลัง2เพราะนั้นก้อนนี้ก็จัดรูปได้กลายเป็น 15x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ2เท่าของหน้าคือ 15x หลังคืออะไรดีครับหลังคือ 12ถูกไหมเพราะ30คูณ12กลายเป็น360พอดีแล้วก็12กำลัง2กลายเป็น144เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จัดรูปออกมาได้กลายเป็นอะไรดีครับ 15x ลบ12ทั้งหมดยกกำลัง2เลย เพิ่มเติมเป็นข้อสังเกตให้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ225ตรงนี้หารด้วย9ลงตัวใช่ไหม360ก็หารด้วย9ลงตัวนะครับ144ก็หารด้วย9ลงตัวเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราอาจจะ แยกตัวประกอบโดยการดึงเลข9ออกมาก่อนก็ได้นะครับอันนี้คือแนวคิดที่1ที่เราทำไปนะคือแนวคิดที่1อันนี้เป็นแนวคิดที่2แล้วกัน มี9เป็นตัวประกอบหมดทั้ง3ก้อนเลยนะครับเพราะนั้นพี่ก็ดึง9ออกมาเป็นตัวร่วม มีค่าเท่ากันกับ9นะครับดึงตัวร่วมออกมา9คูณอะไรกลายเป็น225 9คูณ9คูณ25ถูกไหมครับ 25x กำลัง2เลย9คูณอะไรกลายเป็น360คูณอยู่กับ40ลบอยู่กับ 40x บวกอยู่กับ9คูณอะไรกลายเป็น144ก็กลายเป็น30ไม่ใช่กลายเป็น16ถูกไหมโอเค ทีนี้ก้อนด้านในเนี่ยก้อนด้านในก็สามารถจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับเพราะว่ามันเข้าฟอร์มอะไร25คือ5กำลังสองก็กลายเป็น 5x ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับลบ2หน้าหลังก็คือลบ2คูณอยู่กับ 5x ลบ10คูณอยู่กับ4ก็กลายเป็นลบ40พอดี บวก4กำลังสองกลายเป็น16นะครับ เพราะนั้นก้อนนี้ก็สามารถจัดรูปได้กลายเป็น 5x ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเอง นะครับ จะตอบแบบนี้ก็ถูกเหมือนกันตอบแบบนี้ก็ถูกเหมือนกันนะครับสามารถตอบได้2วิธี และทำได้อยู่2รูปแบบเหมือนกันนะครับผ่านนะ สรุปทบทวนอีกสักหน่อยนะครับข้อ 5.3 ในข้อ2เนี่ยนะครับเราทำอะไรไปบ้างใน10ข้อย่อยนะ5ข้อแรกเราใช้หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2จัดรูปกลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง2นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือหน้าเนี่ยต้องมองให้กลายเป็นกำลัง2สมบูรณ์9เนี่ยต้องมองให้กลายเป็น3ถูกไหม16มองกลายเป็น4 49มองเป็น7 100มองเป็น10 81ก็คือ9นะครับ รวมกับ x ด้านหลังเนี่ยกำลัง2พอดีนะครับ แล้วเราก็ใช้สูตรหน้าบวกหลังเหมือนเดิมนะครับ ข้อ 6 ถึงข้อ 10 ก็ใช้ หน้ากำลังสองลบอยู่กับ 2 หน้าหลังบวกหลัง กำลังสองนะครับ ก็จะออกมากลายเป็นรูปแบบประมาณนี้ ส่วนในข้อที่ 10เราก็เพิ่มเติมให้สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าบางครั้งเนี่ย มีเลขบางเลขที่เป็นตัวประกอบของทั้ง ทุกพจน์เลย เราก็อาจจะดึงตัวร่วมออกมาก่อนก็ได้นะครับ หรือเราจะไม่ดึงตัวร่วมออกมาก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันเห็นเปล่า แนวคิดที่ 1 ตรงนี้พี่ไม่ได้ดึงตัวร่วมอะไรออกมาเลย แนวคิดที่ 2 พี่ดึง 9 ออกมานะครับ ก็สามารถจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่